กรณีศึกษาโมเดลสถานีรถไฟพ่วงห้างโรงแรมในญี่ปุ่น หลายคนน่าจะเคยใช้ เอ็ม อาร์ ที ในบ้านเรานะครับ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเคยแวะไปกินข้าวหรือแม้กระทั่งช้อปปิ้งตามเมโทร Mall ต่างๆนะครับ ทีนี้จะเป็นไปได้ไหมครับ ถ้าตามพวกสถานีรถไฟต่างๆเนี่ยครับ มีทั้งห้างสรรพสินค้า โรงแรมหรือแม้กระทั่งออฟฟิศนะครับเนอะโดยมีสถานีรถไฟเป็นศูนย์กลางนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่าโมเดลแบบนี้เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเขาใช้โมเดลที่เรียกว่า ที โอ ดี หรือ Transit Oriented Development นั่นเองนะครับ โดยในญี่ปุ่นนะครับในช่วงยุคแรกๆเนี่ยเขาก็มีการจับมือร่วมกันระหว่างรัฐกับเอกชนเนอะคือภาครัฐก็ทำทางรถไฟไป ภาคเอกชนก็ดูแลในเรื่องของบริการในการเดินทางด้วยรถไฟไปนะครับ แต่ว่าช่วงยุคแรกๆเนี่ยก็ยังไม่ได้สร้างสถานีรถไฟให้เกิดประโยชน์สักเท่าไหร่ จนกระทั่งเกิดจุดเปลี่ยนนะครับจากนักธุรกิจนะครับที่ชื่อว่าโคบายาชิอิจิโซนะครับ ซึ่งเขาสนใจอยากที่จะทำธุรกิจเดินรถไฟไปพร้อมกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือที่อยู่อาศัยโดยรอบนั่นเองนะครับ โดยเขาเนี่ยได้ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่าฮันคิวนะครับ แล้วก็มีการพัฒนานะครับพื้นที่โดยรอบของสถานีรถไฟเนี่ยโดยพื้นที่หรือจังหวัดแรกที่เขาโฟกัสก็คือจังหวัดโอซาก้านั่นเองนะครับ แล้วก็สถานีโดยรอบนั่นเองนะครับ และแล้วนะครับเส้นทางรถไฟสายแรกในประเทศญี่ปุ่นก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ นั่นก็คือเส้นทางของทาการาสึกะ Main Line นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาพื้นที่สถานีรถไฟโดยรอบไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงสถานีรถไฟอูเมดะนั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้สถานีรถไฟอูเมดะเนี่ยกลายเป็นสถานีรถไฟที่มีห้างสรรพสินค้าแห่งแรกในประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับ หลังจากเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้พื้นที่โดยรอบของสถานีรถไฟในญี่ปุ่นเนี่ยค่อยๆมีมูลค่าเพิ่มขึ้นจากการพัฒนาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ ทีนี้จุดเปลี่ยนของวงการรถไฟในประเทศญี่ปุ่นก็เกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็อย่างที่หลายคนรู้นะว่าบ้านเมืองในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้รับผลกระทบจำนวนมากนะครับทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องมีการแปรรูปนะครับจากภาครัฐไปเป็นรูปแบบของรัฐวิสาหกิจนะครับในเรื่องของธุรกิจรถไฟเนอะแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็น เจ เอ็น อาร์ ด้วยนะครับ จุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยดันฟื้นตัวเร็วกว่าที่คาดนะครับทำให้การรถไฟเนี่ยต้องมีการสร้างทางรถไฟนะครับแล้วก็ออกขบวนรถไฟเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน แล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นอีกนะครับแต่แล้วนะครับ เจ เอ็น อาร์ เนี่ยมีหนี้ที่เยอะมากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยถือต้นทุนนะครับโดยเฉพาะจำนวนพนักงานที่มีมากถึง สี่แสน กว่าคนเลยนะครับทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบองค์กรอีกนะครับโดยเปลี่ยนจากรูปแบบของรัฐวิสาหกิจเป็นการบริหารแบบเอกชนนะครับโดยมีการเปลี่ยนชื่ออีกนะครับเป็น เจ อาร์ Group นะครับซึ่งจำแนกบริษัทภายใน เจ เอ็น อาร์ นะครับออกเป็น เจ็ด บริษัทนะครับเจ็ด บริษัทเนี่ยแบ่งออกเป็น หก บริษัทนะครับทำเรื่องของกิจการรถไฟต่อนะครับอีกหนึ่งบริษัททำเรื่องของการขนส่งนั่นเองนะครับถามว่ารายได้ของ เจ อาร์ Group รูปแบบใหม่เป็นยังไงบ้างครับก็แบ่งออกเป็น สามสิบ กับ เจ็ดสิบ นะครับ ส สามสิบเนี่ยก็คือเป็นพวกเก็บจากพวกค่าเช่านะครับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือทำรูปแบบกิจการบริการรถไฟตามปกติตามเดิมนั่นเองนะครับการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับทำให้ เจ อาร์ Group เนี่ยสามารถอยู่รอดต่อไปได้นะครับเพราะเขามีการลีนบริษัทนะครับทั้งลดคนลงนะครับแล้วก็ปรับรูปแบบในการสร้างรายได้ใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือโมเดลสถานีรถไฟนะครับที่พ่วงห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็โรงแรมในญี่ปุ่นที่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นได้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับโดยเขาสามารถที่จะขนส่งนะครับผู้คนเนี่ยมากถึง เก้าพันห้าร้อย ล้านครั้งต่อปีเลยทีเดียวนะครับและฟังมาถึงตรงนี้นะครับทุกคนคิดว่าโมเดลสถานีรถไฟในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสามารถนำมาใช้ในบ้านเราได้หรือไม่ก็มาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Brand Brief ใน อี พี นี้ครับ โดยเส้นทางรถไฟเนี่ยที่เปิดขึ้นทำการครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เอาใหม่ โอเค ยาก ทาการาสุกะ จากโมเดลธุรกิจของสถานีรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยทำให้ ลืมเอาใหม่